ค่ะกลับมาที่เรื่องของลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกจะเอาเงินจากไหน
อืม
นะคะเมื่อวานนี้ก็ชัดเจนไปแล้วนะคะในส่วนของบอร์ดกสทช.ก็จะใช้เงินไปล้วงเงินน่ะหรือบางคนก็บอกโหเป็น
ค่ะ
ATM เคลื่อนที่หรือเปล่า
กดมา
ของกองทุนกทปสนะคะแต่ว่าไม่ได้ควักมาทั้งก้อนควักมา600ล้านนะคะแต่แม้จะควักมา600ล้านก็มีคำถามมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าลิขสิทธิ์ที่ไปเจรจาต่อรองของการกีฬาแห่งประเทศไทยรอบนี้ที่เป็นตัวเลขโดยรวมกับภาษีแล้ว
ค่ะ
1,600 ล้านบาทมันแพงเกินไปหรือเปล่า
อืม ค่ะ
เพราะเขาไปส่องประเทศต่างๆเนี่ย
อืม
หลายๆประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเอ๊ะทำไมเขาไม่ได้จ่ายแพงเท่าเราเราจ่ายแพงไปหรือเปล่าเรามีส่วนต่างหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามอยู่
ค่ะ เออ ใช่ค่ะ
ประกอบกับก่อนหน้านี้เราบอกไปแล้วว่าเขามีการให้กรมประชาสัมพันธ์อสมทไปเจรจากับทางฟีฟ่าเรื่องของลิขสิทธิ์เอาแบบ full option นะ
อืม อืม
ตัวเลขตอนนั้นออกมาที่ 882 ล้าน
800 อา
แต่พอเดือนพฤศจิกายนกกทมาเสนอกทปสในการที่จะขอเงินจากกสทช.ทำไมมันงอกเป็น 1,600 ล้าน
เออ
นี่ก็เป็นคำถามเดี๋ยวเราต้องถามกันเพราะฉะนั้นเรามาดูกันก่อนเมื่อวานนี้บอร์ดกสทช.เขาอนุมัติอะไรออกมาบ้างค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะก็มีการอนุมัติเขาบอกว่าเมื่อวานนี้มี2วาระด้วยกันนะคะ2 วาระที่ว่าเนี่ยวาระแรกคือการอนุมัติใช้เงินกองทุนกทปสซื้อลิขสิทธิ์บอลโลกนะคะผลออกมา
ใช่ค่ะ 4-2นะคะเรารับรู้แล้วนะคะตอนนี้บอร์ดกสทช.ของเรามีอยู่6ท่านด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเสียงข้างมากก็คือ4เสียงข้างน้อยก็คือ2ไปดูกันว่า4-2ที่อนุมัติให้เข้าไปล้วงเงินกองทุนกทปสสำหรับพัฒนาวิชาชีพสื่อต่างๆมาซื้อลิขสิทธิ์บอลโลกประกอบด้วยใครบ้างคะ
เนี่ยแหละค่ะประธานกสทช.นะคะนายแพทย์
สรณะ
สรณะบุญใบชัยพฤกษ์นะคะ
ค่ะ
พลอากาศโทดร.ธนพันธ์หร่ายเจริญคุณต่อพงษ์เสลานนท์แล้วก็พลตำรวจเอกณัฐธรเพราะสุนทรนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสัดส่วนของเสียง4เสียงนะคะส่วนเสียงส่วนน้อยที่ไม่เห็นด้วยนะคะก็คือศาสตราจารย์ดร.พิรงรองรามสูตรนะคะรองศาสตราจารย์ดร.สุประชัยสุพัชลาไสยสองท่านนี้
ค่ะอันนี้ชัดเจนละเพราะอาจารย์พี่ลงรองเองถ้าใครติดตามข่าวจะรู้ว่าก่อนที่จะเข้าที่ประชุมบอร์ดมีการตั้ง6ประเด็นนะคะให้เป็นข้อสังเกตไว้ว่าควรไม่ควรเหมาะไม่เหมาะกฎหมายเปิดช่องให้ทำได้หรือไม่ได้อย่างไรแต่เมื่อมติออกมาเป็นแบบนี้ก็ต้องรับสภาพกันไปว่าเสียงส่วนใหญ่4ให้ไปล้วงเงินกทปสมาซื้อลิขสิทธิ์บอลโลกได้เสียงส่วนน้อย2ไม่เห็นด้วยก็ทำอะไรไม่ได้
ชัดเลย ท่าทีชัดมาตลอดใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เมื่อบอร์ดเมื่อวานนี้นะคะ4-2อนุมัติให้ไปล้วงเงินกองทุนกทปสมาซื้อลิขสิทธิ์บอลโลกก็เป็นที่มาต่อมาว่าแล้วถ้าจะต้องจ่ายลิขสิทธิ์เนี่ยมันควรจ่ายเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม
ค่ะ นะคะผลออกมานะคะ3-1นะคะอนุมัติ600ล้านซื้อลิขสิทธิ์บอลโลกนะคะสำหรับคนที่เห็นด้วยเนี่ยนะคะอนุมัตินะคะให้เอา600ล้านเนี่ยไปซื้อลิขสิทธิ์บอลโลกนะคะก็มี3ท่านด้วยกันนะคะก็คือนายแพทย์สรณะประธานกสทช.พลตำรวจเอกนะคะณัฐธรนะคะกรรมการกสทช.คุณต่อพงษ์เสลานนท์นะคะส่วนอีก1เสียงเนี่ยนะคะที่บอกว่าควรที่จะสนับสนุนค่าซื้อลิขสิทธิ์เป็นเงินไม่เกิน 261 ล้านบาทเท่ากับค่าลิขสิทธิ์ที่ประเทศมาเลเซียซื้อจากฟีฟ่ามีท่านเดียวค่ะก็คือพลอากาศโทดร.ธนพันธ์รายเจริญนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ชัดเจนว่าตัวเลข 600 ล้านเนี่ยเขาก็มีการอ้างอิงว่ากกท.เองก็มีการไปเจรจาต่อรอง มีการปรับลดราคาลงมานะคะกับทางฟีฟ่าว่าจะจ่ายค่าลิขสิทธิ์เนี่ย 1,200 ล้านบาท เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าจะจ่ายค่าลิขสิทธิ์เนี่ยในบอร์ดเขามีการคุยกันว่า
ค่ะ อืม
ไม่งั้นเนี่ยจะจ่ายทั้งก้อนก็เยอะเกินไป เพราะนั้นเอา 50% ละกัน
ค่ะ
50% ของ 1,200 ล้านก็คือเป็นที่มาว่าให้จ่ายไป 600ล้านแต่ในส่วนที่ของพลอากาศโทดร.ธนพันธ์เนี่ยเขามองว่าจ่าย
อืม
600 ล้านจะเยอะไปหรือเปล่า เขาก็มีการดูเปรียบเทียบตัวเลขในภูมิภาคนี้มันก็มีหลากหลายเรทหลากหลายราคา
อืม ค่ะ
ในการจ่ายค่าลิขสิทธิ์นะคะ มันก็จะแตกต่างกันไป จะดูแบบ full option หรือแบบบางส่วนหรืออะไรต่างๆ ราคาก็ไม่เท่ากัน
อืม
แต่ไปเปรียบเทียบแล้วเนี่ยมาเลเซียเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยเขาดูครบนะ
เออ
64 แมตช์นะ
อืม
เขาดูเกือบครบเนี่ยมีการถ่ายทอดสด 41 แมตช์จากทั้งหมด 64 แมตช์เนี่ยเขาบอกว่าจ่ายสูงสุดของมาเลเซียเนี่ยจ่ายอยู่ที่
ค่ะ
261 ล้านบาท
เออ
ก็เลยเป็นที่มาที่ดร.ธนพันธ์บอกงั้นเราก็ไม่ควรจะจ่ายสูงเกินไปเดี๋ยวจะเกิดข้อกังขาเยอะงั้นขอจ่ายแค่
เออ
261 ล้าน แต่ปรากฏว่าแพ้กลายเป็น 3-1 จึงเป็นที่มามติกสทช.เมื่อวานนี้ให้เราจ่าย
อา ค่ะ
600 ล้านเป็นค่าลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก
นะคะตอนนี้นะคะคือคนที่หนักอกหนักใจก็คือกกท.นะคะ
ค่ะ
ว่าจะทำยังไงดีล่ะแล้วจะไปหาเงินที่เหลือเนี่ยค่ะอีกพันล้านเนี่ยจากไหนดีนะคะ <coughs> ช่วงนี้เราไปพูดคุยกับดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดร.ก้องศักดิ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นขอถามคำถามแรกตกลงตัวเลขค่าลิขสิทธิ์จริงๆอยู่ที่เท่าไหร่เพราะก่อนหน้านี้ก็มีการพูดกันถึง
ครับ
1,600 ล่าสุดมา
อืม
1,200 1,200นี่รวมภาษีหรือยังคะ
ครับ
including ทุกอย่างหรือต้องมี plus อะไรเพิ่มทีหลังไหมคะ
ผมไม่แน่ใจว่าตัวเลข 1,200 นี่มาจากไหนยังไงนะครับ แต่ว่าตัวเลขที่
ค่ะ
1,600 นะครับ เป็นตัวเลขที่ทางตัวแทนของฟีฟ่าเนี่ยนะครับได้บอกว่าเป็นการลดราคาให้แล้วด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อเรามีเงินอยู่ในมือนะครับ ตอนนี้ 600 เนี่ย เราก็ต้องทำให้ค่าลิขสิทธิ์เนี่ยต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการ confirm นะครับ ว่าเท่าไหร่ยังไงยังอยู่ในเรื่องของการเจรจาอยู่นะครับ
ค่ะแสดงว่าตัวเลขที่เราเสนอขอกองทุนกทปสของเราเนี่ยเป็นตัวเลขที่ประมาณ42ล้านเหรียญสหรัฐหรือถ้าพูดเป็นเงินก็ประมาณ 1,600 ถูกไหมคะนี่คือตัวเลขที่เรา
คืออันนั้นรวมภาษีรวมอะไรต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ได้มีการต่อรองมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ ในการลดราคาลงมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าตัวเลขก็ยังอยู่ในระดับที่สูงนะครับ แล้วก็เราก็ยังเห็นว่า
ค่ะ
ด้วยศักยภาพอะไรต่างๆนะครับ เศรษฐกิจต่างๆของประเทศไทยแล้วเนี่ยเราอยากที่จะ มีความตั้งใจนะครับที่จะให้มีการถ่ายทอดสดแต่ก็ต้องเป็นราคาที่สมเหตุสมผลครับ
อันนี้ยังไม่ใช่ตัวเลขสุดท้ายถูกไหมคะจะต้องมีการเจรจาต่อรองได้อีกไหม
ค่ะ อืม
ใช่ซึ่งเราก็มีหนังสือไปถึงทั้งฟีฟ่านะครับยืนยันว่าเราอยากที่จะถ่ายทอดนะครับแต่ด้วยข้อจำกัดของงบประมาณต่างๆเนี่ยก็ขอให้เขาลดราคาลงมานะครับได้
คะ
ค่ะ
ค่ะ
มีการประสานไปที่ฟีฟ่าตรงด้วย
อืม
นะครับให้ช่วย กัน พูดคุยนะครับกับตัวเอเจนต์ที่ได้รับมอบหมายจากฟีฟ่านะครับซึ่งแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็มีจดหมายไปถึง
ค่ะ
เอเจนต์นะครับในการที่ เราก็ให้ข้อมูลไปนะครับว่ากสทช.เนี่ยอนุมัติเงินมาเท่านั้นเท่านี้นะครับแล้วก็ขอให้เขาลดราคาลงอีกครับก็กำลังรอดูว่าจะมีผลตอบรับยังไงนะครับ
ค่ะ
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 ต้องขออนุญาตถามหนึ่งคำถามนะคะเป็นข้อมูลที่มันถูกเปิดเผยออกมาจากทำเนียบรัฐบาลเองเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางรัฐบาลเองมีการมอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์แล้วก็อสมทเนี่ยไปเจรจากับตัวแทนฟีฟ่านะคะช่วงประมาณเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วตัวเลขที่เขาออกมาตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ที่882ล้านแต่เป็น882ล้านเป็นค่าลิขสิทธิ์บวกภาษีแล้วด้วย
ครับ ครับ
15% เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยมีตัวเลขขึ้นมาว่ามันอยู่ที่882ล้านแต่ทำไมเราไปเจรจาเราต้องจ่ายเกือบ
ครับ
1,600 ล้านบาทมันสูงเกินไปไหมคะ
ผมไม่ทราบข้อมูลเลยนะครับว่ามีการไปเจรจาแล้วก็มีราคา800กว่าบาทอะไรเนี่ย 800 ล้านอะไรนี้
อืม 100กว่าล้านค่ะ
ไม่ทราบข้อเท็จจริงเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราทราบว่ามี
อืม
กลุ่มเอกชนหลายกลุ่มนะครับที่พยายามที่จะไปติดต่อซื้อสิทธิ์ต่างๆแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อเวลากระชั้นเนี่ย
อืม
การเจรจาระหว่างภาคเอกชนนะครับกับทางตัวแทนของฟีฟ่าเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่การกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นเหตุนะครับที่การกีฬาแห่งประเทศไทยได้เข้ามานะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับในการเพราะว่าเราจะไม่เข้าไป ซื้อสิทธิ์หรือว่าแย่งสิทธิ์กับเอกชนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ข้อห้ามนะครับเราจะเข้ามาต่อเมื่อถ้าเอกชนทำไม่สำเร็จนะครับแล้วก็
ค่ะดีลไม่สำเร็จ
มีปัญหาเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
ค่ะ
เหลือเวลาอีก10วันนะคะเราส่งหนังสือแล้วก็มีการพูดคุยกับฟีฟ่านี่เขาจะให้คำตอบเรากลับมาเมื่อไหร่ยังไงคะเราจะมีความชัดเจนยังไงคะ
ครับ ก็ คาดว่าจะให้เร็วที่สุดนะครับแต่เราก็ไม่ทราบว่าจะได้ผลตอบรับกลับมาเมื่อไหร่นะครับแต่เราก็เร่งรัดไปแล้วเราก็ได้ชี้แจงไปว่าเวลาในการ
ค่ะ ค่ะ
จ่ายเงินเวลาในการที่จะตัดสินใจต่างๆเนี่ยมีเวลาจำกัดแล้วนะครับเพราะมีกระบวนการทางกฎหมายนะเพราะเราเป็นภาครัฐที่จะต้องทำอีกหลายเรื่องนะครับอันนี้ก็ได้ชี้แจงนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ส่งจดหมายเพื่อให้ทางนู้นเข้าใจ
ค่ะเพดานเงินสูงสุดที่เราจะรับไหวในการที่เราจะซื้อลิขสิทธิ์เนี่ยมันตั้งเป้าไว้ไหมคะว่าประมาณสักเท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ตั้งเป้านะครับแต่ว่าก็พยายามที่จะให้ต่ำที่สุดนะครับเนื่องจากว่าภาคเอกชนเองก็มีความยากลำบากในการสนับสนุนนะครับตอนนี้ก็
ค่ะ อืม
คิดว่า เงินที่กสทช.ให้มาอย่างเดียวเนี่ยไม่พอแน่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าภาคเอกชนจะให้มากน้อยเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะยืนยันได้เพราะฉะนั้นเราก็อยากที่จะได้ทราบราคาที่ทางอินซอนนะครับได้ลดราคามาให้เรา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับโดยเร็วที่สุดตอนนี้ครับ
อืม
ค่ะท่านผู้ว่ามีหลายคนก็ตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วมันก็มีเงินจากกองทุนพัฒนาการกีฬาใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้ก็มีเงินอยู่ประมาณสักหลายเป็นหลักหมื่นล้านไหมคะกองทุนตรงนี้ณขณะนี้มีเงินเท่าไหร่คะ
ครับ ครับ ไม่ใช่ คือเรามีงบประมาณในปี 66 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
5,000 ล้าน
5,000 ล้าน
นะแต่ว่างบประมาณ 5,000 ล้านเนี่ยได้ถูกจัดสรรนะครับไปให้กับ สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยซะส่วนใหญ่และก็มีส่วนหนึ่งสมาคมแห่งกีฬาแห่งจังหวัดด้วยนะครับมันจะมีแผนการปฏิบัติงานที่ได้รับความเห็นชอบจากกระทรวงการคลังแล้วนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นแผนประจำปีที่ทำเอาไว้ล่วงหน้านานแล้วนะครับไม่ได้มีเงินที่จะเหลือใช้ในการทำต่างๆนะครับถ้า
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็เลยไม่มีเงินเหลือที่จะมาใช้ตรงนี้
อืม
จำเป็นต้องใช้เนี่ยก็ต้องไปดูเรื่องของ การปรับแผนต่างๆซึ่งก็จะมีกระบวนการนะครับในการที่จะทำงานต่างๆก็มันเวลามันกระชั้นมากนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
กำลังดูหลายๆวิธีนะครับ
ค่ะเนี่ยเอ๊ะเนี่ยค่ะเห็นพลเอกประวิตรพอดีเลยท่านให้คำแนะนำอะไรยังไงไหมคะหรือว่าหาภาคเอกชนให้มีการพูดคุยอะไรเพิ่มเติม
ท่านก็เต็มที่ครับท่าน
ค่ะ
เมื่อเป็นแนวนโยบายนะครับที่ตั้งใจที่จะให้มีการถ่ายทอดนะครับเพื่อ เป็นการพัฒนากีฬาการสร้างกระแสกีฬานะครับเราเชื่อว่าการถ่ายทอดเนี่ยไม่ได้มีผลเฉพาะกับวงการกีฬาฟุตบอลเท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นการส่งผลกับการพัฒนากีฬาโดยรวมและก็เป็นการสร้างความสุขให้พี่น้องประชาชนเพราะต้องยอมรับว่าฟุตบอลเป็นกีฬาที่คนติดตามและคนชื่นชอบนะครับมากที่สุดนะเราก็ได้มีการดูตัวเลขต่างๆแล้วเนี่ยนะครับการส่งผลทางเศรษฐกิจนะฮะข้อได้เปรียบนะครับในการที่เราจะถ่ายทอดแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่
ค่ะ
ควรจะสนับสนุนนะครับท่านก็ให้แนวนโยบายมาแบบนี้นะครับแต่ก็ต้องดูเรื่องของความเหมาะสมเรื่องงบประมาณด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยากจะถามท่านนิดนึงอะค่ะว่าพอจะบอกได้ไหมคะว่าตอนนี้เงินที่ภาคเอกชนสนับสนุนมาเนี่ยเป็นจำนวนประมาณเท่าไหร่แล้ว
คือตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับต้องทำงานกันอยู่นะครับ
ค่ะ
มีหลายรายยังคะที่ confirm ว่าจะ
ก็มีหลายรายแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะพูดตัวเลขออกมาได้นะครับ
อ๋อคือจริงๆแล้วอยากจะให้ท่านพูดว่าน้ำหนักของการที่เราจะได้ดูบอลโลกเนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหนคะถ้าเกิดเป็น 100% ตอนนี้เราก้าวไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
คือเราก็ยัง ต้องพยายามให้มากที่สุดนะฮะแต่ตอนนี้คงไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรไม่ได้นะครับก็ยังทำงานกันอย่างหนักนะครับ
ค่ะ
ยังมีโอกาสที่จะไม่ได้ดูไหมคะไม่ได้ลิขสิทธิ์ไหมคะหรือยังไงก็ต้องได้แน่นอนเพราะมีเงินของกทปสก
ค่ะ อันนี้ก็ได้
เราต้องพยายามให้มากที่สุดก่อนแต่ว่าเงินก็ต้องเรียนนะครับว่าเงินที่กองอยู่เนี่ยไม่พอแน่ๆนะครับก็ต้องหาเอกชนเข้ามา
มาอยู่แล้ว 600 ล้าน ค่ะ
ค่ะ
ช่วยด้วยครับ
แหม เนี่ยฟังดูอย่างนี้แล้วเนี่ยท่าทางว่าก็น่าจะได้ดูนะคะโดยศักยภาพของผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยในการที่จะ
โอ้ก็ต้องหลายๆส่วนช่วยกันนะครับโดยเฉพาะเอกชนครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอดู
เอาละค่ะขอบคุณนะคะท่านผู้ว่าคะ
ค่ะ
ครับครับยินดีครับครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลุ้นกันค่ะขอบพระคุณมากค่ะอีก10 วันนะเราจะได้ดูสดหรือเปล่านะคะ
ค่ะดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะคะผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะอย่างที่บอกกันไปนะคะในส่วนหนึ่งนะคะของการซื้อลิขสิทธิ์ก็เป็นหน้าที่ของทางการกีฬาแห่งประเทศไทยในการที่จะต้องจัดหาเงินมา
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราเชื่อว่าสังคมหรือภาคส่วนอื่นๆนะคะโดยเฉพาะสมาคมผู้บริโภคต่างๆเองก็คงจะต้องมีการเกาะติดและอาจจะทวงถามไปถึงเหมือนกันนะคะว่าการใช้เม็ดเงินตรงนี้โดยเฉพาะในส่วนของกสทช.เองเนี่ยที่ถูกตั้งข้อสังเกตเยอะว่าเหมือนตู้
เออ
ATM เคลื่อนที่หรือเปล่าทำไมอยากจะควักอยากจะจ่ายเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะการควักเงินจากกองทุนกทปสมาสนับสนุนด้านการกีฬา
อืม ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการซื้อลิขสิทธิ์แล้วรอบนี้ก็มาเป็นแบบนี้อีกก็จะมีการตั้งคำถามกันเยอะพอสมควรทีเดียวสำหรับหน่วยงานองค์กรอิสระแบบกสทช.
อืม มั่นใจว่าถ้าเกิดว่ามีการได้ซื้อลิขสิทธิ์อันนี้มาจริงๆเนี่ยฝ่ายตรวจสอบต้องตรวจสอบอย่างเต็มที่แน่ๆเลยนะคะว่าที่มาที่ไปของเงินรายละเอียดของลิขสิทธิ์เป็นอย่างไรการนำเงินไปใช้มีความโปร่งใสมากน้อยแค่ไหนนะ แน่ๆเนี่ย Facebook Live นี่ก็แสดงความเห็นกันมาค่อนข้างคึกคักเลยใช่ไหม
ก็มีหลากหลายเราก็เข้าใจนะคะคนที่เป็นคอบอลเองเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วฟุตบอลโลกเนี่ยมันก็เป็นแมตช์ที่คนไทยอยากดูหรือนิยมชมชอบ
อยากดู ค่ะ อืม
แต่ในขณะเดียวกันนะคะบางส่วนเองเขามองมันคุ้มไหมกับการที่จะต้องควักเงินตรงนี้หรือบางคนอาจจะเปรียบเทียบแบบง่ายๆว่าเออเอาเงินตรงนี้ไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนหรือคนที่ลำบาก
อืม
จากเหตุการณ์อะไรต่างๆจะดีกว่าไหมมันก็หลากหลายมุมมองกันไปนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะกสทช.เองก็ต้องตอบคำถามนี้กับสังคมให้ได้
ค่ะ อืม อืม
การที่มีมติออกมานะคะการที่เสียงส่วนใหญ่ออกมาเห็นชอบให้มีการควักเงินตรงนี้ออกมาใช้ในการซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกรอบนี้
อืม คือมันจะกลายเป็นมาตรฐานด้วยไหมคุณอมรรัตน์ว่ารอบนี้คุณสามารถทำแบบนี้ได้ที่ผ่านมาก็เคยทำแบบนี้ได้และโอกาสหน้าเงินตรงนี้ก็จะสามารถกด
ค่ะ ค่ะ
ATM จากทางกทปสเนี่ยออกมาใช้ได้อีกหรือเปล่าอันนี้ก็น่าติดตามอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะเงินตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญนะคะอย่างที่บอกกันไปนะคะเงินกทปสเองเนี่ยถ้าไปดูรายละเอียดปลีกย่อยก่อนหน้านี้ถ้าไปติดตามอาจารย์พิรงรองเองก็มีการวิเคราะห์ให้เห็นเลยว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ไม่ได้มีช่องทางหรือมีอะไรที่จะเปิดให้สามารถที่จะควักเงินตรงนี้มาได้แต่มันก็พยายามที่จะอธิบายแหละในบอร์ดว่ามันมีเรื่องของกฎ
อืมอืม
must have ในการที่จะทำให้ทุกคนสามารถมีความเท่าเทียมกันในการที่จะได้ดูการถ่ายทอดแบบเท่าเทียม
ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่ว่าจะมองในมิติไหนหรือมุมไหนอย่างไรนะคะแต่เรื่องนี้นะคะเชื่อว่าเป็นเรื่องที่สังคมยังเกาะติดแล้วก็ติดตามแน่นอน
ค่ะ